อิหยัง
มีสิบอก
อิหยังสิบอกหยัง
นะ
บอกหยัง
มีหยัง
เอ้า คือว่ามีหยังสิบอก
ฮะ บอกแล้วดิ
<coughs> บอกแล้วบ่
เออ
ทำนี่ โอเคครับพี่น้องครับเอาซ้ำนี่แหละครับ
มีสิบอกเจ้า
เอาบอกมา
บอกไว้แล้ว
บอกแล้วบอก บอกตอนไหน
มีสิบอกเจ้า
เออ
บอกไว้แล้ว
บอกแล้วบ่ กูคือบ่ทันหูอยู่
หูแล้ว
หูแล้วบ่
ข่อยว่าหยัง
มีหยังสิบอก
เออข่อยบอกยัง
ยัง
เอาดี
ยัง
ๆข่อยบอกยัง
บอกท่อนใดเดี๋ยวนี้
ข่อยสิบอก
เอาอิหยังสิบอกล่ะ
อ๋อข่อยบอกยังอยู่นี่
ยัง
ข่อยว่ายังไปว่าหั่น
มีหยังสิบอก
เออข่อยบอกยัง
ยัง
ข่อยบอกยัง
อิหยัง
ข่อยบอกยัง
ยัง
ยำเด้
มันบอกท่อนใดเดี๋ยวนี้บอกท่อนใด
ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
สิบอกอีหยัง
ข่อยบอกยัง
ยัง
บอกไปเลยดิ
ตอนใด
ว่าหั่น
ยังบ่ทันบอก
บอกแล้ว
ยังบ่ทันบอก
ข่อยมีสิบอกเจ้า
บอกตอนใด
บอกไปแล้ว
ตอนใดอีก
ว่าหั่นนี่บอกไปแล้วนี่
บักฟิล์มกูหัวก็เศร้าไข่ให้กูปวดหัวอีกแล้วบ่
โอ้ยไข่ตื้มซะ
กูหัวก็เศร้าไข่ด้วยฟิล์ม
หักไอ้นี่หนีมาบอก
อืม บอกอีหยังบัดนี้
ข่อยมีสิบอกเจ้า
บอกมา
ข่อยบอกไปแล้ว
บอกตอนใด
บอกว่าหั่นนี่
บอกว่าหยัง
แต่ยังบอกข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
ก็บอกมาติลา
ข่อยบอกไปแล้ว
ก็บอกมาติลา บอกตอนใด
บอกว่าหั่น
บอกว่าหยัง
ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
ก็บอกมาติ มันว่ามีหยังสิบอก
แต่ข่อยมีหยังสิบอก
ก็บอกมาติลา
ข่อยบอกไปแล้วแม่
บอกตอนไหน
ว่าหั่นนี่
โอ้โหมันดีดีตบมุกดีวะโลก
มันก็บอกไปแล้วมึงกัน
บอกว่า
บอกไปแล้ว
บอกว่าหยัง ว่าหัน บอกว่าหยัง
ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
กันนั่นละมีหยังล่ะ
แต่ข่อยบอกไปแล้วบอกว่าหั่นนี่
บอกตอนใด ว่าหันจังไหนมึงบ่ทันเว้าหยังอยู่
ข่อยบอกแล้วเอา
เออ เว้ามา
ก็ยังข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
มีอีหยังล่ะ
ข่อยบอกไปแล้ว
บอกตอนใด มึงบอกก่อน
ก็ข่อยบอกเจ้าไปแล้ว
เอาล่ะกูจะตายแล้วบอกกูมาเถอะกูอยากฮู้
ข่อยบอกเจ้าไปแล้ว
บอกตอนไหน
บอกว่าหั่นนี่
บอกตอนใดอีก
ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า ยังวะ บอกว่าหัน
บอกตอนไหนวะ
ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
บอกหยัง บอกมา
บอกไว้แล้ว
บอกตอนใด
น้องหันนี่
บอกตอนใด บอกว่าหยัง
ก็ว่าหันข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
บอกอีหยัง
ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
เออ บอกมา
บอกไปแล้ว บอกเจ้าไปแล้ว
โอ้ย
ถามไอ้กดมึงเงินเจ้าบ่รู้เรื่อง
กดมันว่ามีหยังสิบอก กด มันว่ามีหยังสิบอก
ก็บอกเราไปแล้ว
บอกว่าหยัง
เขามีสิบอกเจ้า
เออนั่นละบอกว่าหยังบัดนี้
ก็บอกยังวะนี่
ยัง
บอกไปแล้ว
บอกตอนไหน
ไอ้กดเหี้ยดิ ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
ปล่อยกูไปซะพิมพ์
ข่อยมีหยังสิบอกเจ้า
พิมพ์ ปล่อยให้กูตายอย่างสงบ แล้วก็
หามบอกเข้ามาตายเขาบอกว่าหามบอกเข้ามาตาย
เอาบ่เอากูขอโทษครับ
แต่ว่าข่อยก็บ่ได้บอกเข้ามาตายเด้
เอออะ
เจ้าจะบอกตายหยัง คลิปจะบินเด้จะบอกเข้ามาตาย
แต่มึงก็เว้าแล้วนี่กูว่านี่
เอา
โอ้ย เอาไอ้ไอ้สัมภาษณ์นะ
ข่อยบอกเจ้าไปแล้ว
เออกูฮู้แล้วฮู้แล้วกูฮู้แล้วพิมพ์กูว่ามึงมีหยังสิบอก
หัว หัว เออ หัวแล้วเนาะ
เออ กูฮู้แล้ว
หัวยัง
กูว่ามึงสิบอกว่ามีหยังสิบอก
เออ หัวยังมานี่
กูแล้ว
เออโอเค
เออ
เออเข้าใจยัง
เข้าเข้าใจแล้ว
เออโอเค
บ่เข้าใจกูสิกุมเข้าใจหรอกเออ ได้
เออ
เออ
สาวบอกเข้าใจบ่เข้าใจสิ
อืม อาการเป็นยังไง เดี๋ยวนี้
ไม่ถึงอากาศเจ้า
บ่
ไฟ
มึงล่ะ อาการมึงเป็นจังได
อะ
อาการเป็นจังได
อากาศครบแปดนาที
บ่ ไอ อันได้กินยาอยู่มื้อนี้
บ่แล้ว
กูว่าอยู่
ข่อยว่า
ย่างดุงๆมาหากูมีอิหยังสิบอก
มาย่างดูดูมันดีดีจังเลย
ว้าย เดี๋ยวแวะอุบลเด้ออ้ายสิพาไป
สิมาโพ
อืม
แม่สิเปียก
ไปตรวจระบบสมอง
ไม่ถึงเจ้า
บ่กด
ไม่ถึงเข้าอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
บ่แม่นเฮา บ่กด
นางสิกบะโอ้ย
บ่แม่นเฮาเด้พาบ่กดไป
เออพระไอ้กด
พาบ่กดไป บ่กดเริ่มเป็นบ้าแล้ววันนี้
ไม่ถึงเข้า
เออบ่กด โอ้ย มัดขลากูออกหมดละ หัวจนน้ำตาแตกอยู่ซื่อก็ได้หัวบัดนี้
น้ำตาแตกนี่คืออัน
<laughs> เอาบ่มามาโลดเตรียมมาโลด มาเลย มา มาเลย มาเลยกูพร้อมกูพร้อม
เออ มันคือน้ำตาบ่แตกบ่เอา
มันเป็นแนวไหน
นะน้ำน้ำตาบ่แตก
ถ้าน้ำตาบ่แตกเป็นแนวไหน
เป็นอะไรเหรอจะว่าจังได
ก็บ่ฮู้
เอาจะรู้บ่ฮู้
เอาก็บ่ฮู้ตัวบ่เคยเป็นน้ำตาบ่แตก
น้ำตาบ่แตกนี่อีกแบบนึงนี่
มันเป็นแนวไหน
น้ำตาบ่แตกนี่อยู่ข้างใน
เออ
เพราะถ้าแตกในมันสิอ่ะมันคนละอย่าง
จั่งใดบัดนี้ บ่เกี่ยว
อะติ
อืม
แตกนอกเว้ย
น้ำตาแตกซื่อๆอืม
เอาน้ำตาแตกข้างนอกเออ เฮ้ย น้ำตาแตกข้างนอกมีศีรษะออกมา
อืม
เป็นน้ำหยดออกมา
เออ
ถ้าน้ำแตกในโอ้ยโอ้ย
เลย บ่ครบ
น้ำตาน้ำตาแตกใน
บ่ครบดอกแปดนาทีกูสิไปตัดออกคลิปนี่
น้ำตาแตกข้างในเออน้ำตาแตกข้างในเขาก็ผิด
เออ มึงก็
มัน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 ก็สิบ่ออกมา
มึงก็ตีกูแรงเลยพิม
นะ
มึงก็ตีกูแรงเลย
ปฏิจะแห้งอยู่ไสนี่ตีค่อยๆหนึ่ง
ใส่
ค่อยๆนี่
มันแรงนี่ซ้ำนี่
แห้งอยู่ไสวะ
ตีค่อยๆมันต้องค่อยกว่านี้
ค่อยกันนี่วะ
เออ เออ
นะ
ฮะ ฮะ
อะไร
อิหยัง โอ้ อุ้ย แม่นบ่ บ่แล้วนี่กูนี่สิถูกดราม่าแล้วนี่
เงานี่
อืมบักฟิล์มตีกูกูสิเวียกูสิตั้งชื่อคลิปบักฟิล์มตีกู
ถ้าเครียด ทำไมฟิล์มถึงตบหัวพี่ฟุก
บ่ฮะ
ฮะ
ตบแล้วบ่
เอาคอนเทนต์เนาะคอนเทนต์
บ่ตบแล้วบ่
แค่นทนฮะไอ้โต๊ะบอลสันนะ
ตบ โอ้ย
มาติ
ใจเย็นหัวหน้า
มาติ
เอาล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมซ้ำนี่ผมก็ปวดหัวพ่อแห้ง
พ่อแม่พี่น้องจังไหนเอาไหมเอาไหม
พ่อแม่พี่น้อง ญาติญาติ
บอ
อิหยัง
พ่อแม่พี่น้องไงเอาไหม
พ่อ พ่อแม่พี่น้องครับ
คือมีพี่น้อง
ก็ เอาล่ะมันจะบ่จบคลิปนี่
จะเป็นพี่น้องกับเราย่ำไหน เอฟ ซี น่ะ
อ่า โอโอเคครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี อ่าน้องฟิล์มนะครับผมเอ่อ
เอาแต่ว่าคำ
ว่างๆก็พามันไปหาหมอหน่อยเด้อครับเด้อ
พ่อพ่อแม่แม่
ว่างๆก็ส่งยาอิหยังมาให้มันกินหน่อยเด้อครับเด้อ
ส่งให้เจ้า
<laughs>
ฮะ กด
ให้ไปกด
อ๋อให้กดเออ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม